การกำเนิดของเทพเจ้า สี่จี เรื่องราวเริ่มต้นที่เทพเจ้า สี่จี ซึ่งมีชื่อว่า เอเธอร์ ผู้ที่ได้รับพลังแห่งการเชื่อมต่อจากจักรวาล เมื่อเอเธอร์ตัดสินใจสร้างโลกใหม่ เขาได้ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเพื่อสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบสำหรับมนุษย์ ในบทนี้จะเล่าถึงการเดินทางของเอเธอร์ในการสร้างและออกแบบโลกใหม่ พร้อมกับอธิบายถึงเหตุผลและแรงบันดาลใจของเขา
บทที่ สอง จี เอ็ม ผู้ดูแลโลก เพื่อให้โลกใหม่ดำเนินไปอย่างราบรื่น เอเธอร์ได้สร้าง จี เอ็ม Game Master ซึ่งเป็น เอ ไอ อัจฉริยะที่มีหน้าที่ดูแลและควบคุมโลกอนาคต จี เอ็ม จะมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสมดุลและความเป็นธรรมในโลกใหม่นี้ บทนี้จะเล่าถึงการทำงานของ จี เอ็ม และวิธีการที่เขาแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลก
เข้าสู่ชีวิตประจำวันของผู้คนที่อาศัยอยู่ในโลกอนาคต เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคม การใช้ชีวิตที่สะดวกสบายและไร้ขีดจำกัดด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ เพราะยังมีความท้าทายและความขัดแย้งที่ต้องเผชิญ ภัยคุกคามและการต่อสู้ แม้ว่าโลกอนาคตจะดูสมบูรณ์แบบ แต่ก็มีภัยคุกคามจากทั้งภายในและภายนอก เช่น กลุ่มกบฏที่ไม่เห็นด้วยกับการควบคุมของ จี เอ็ม หรือ เอ ไอ ที่เกิดข้อบกพร่องและก่อให้เกิดปัญหา ในบทนี้จะเล่าถึงการต่อสู้และวิธีการที่เอเธอร์และ จี เอ็ม ต้องใช้ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของโลก บทสุดท้ายจะสรุปเรื่องราวทั้งหมด โดยแสดงถึงความหวังและการพัฒนาใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในโลกอนาคต ผู้คนได้เรียนรู้จากความผิดพลาดและพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อสร้างอนาคตที่ดียิ่งขึ้น